สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ขออนุญาตอัดคลิปวิวข้างทางให้เพื่อนๆได้ดูด้วยนะคะ อัดคลิปยาวคลิป stream ไม่มีงานส่งนะคะ เพื่อนๆได้ขับรถไปด้วยพอดีวันนี้ได้มีโอกาสเข้ามาตลาดเข้ามาอำเภอนะคะ เดี๋ยวจะอัดคลิป บรรยากาศข้างทางให้เพื่อนๆได้ดูไปด้วยนะคะ ก็จะเอาคลิปไม่ยาวประมาณ 1-2 นาทีหรือ 3 นาทีพอได้มีงานส่งนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะขับ รถมอไซค์ไปด้วยนะคะ ก็จะเอาคลิปไม่ยาว เพราะว่าขี่รถ ไปด้วย มันก็จะไม่สะดวกในการอัดคลิปนะว่ามืออีกข้างหนึ่งเราก็ถือโทรศัพท์อีกข้างหนึ่งก็ ขับมอไซค์ไปด้วยนะคะเพื่อนๆ แต่ก็อยากมีงานส่งนะคะ ก็อยากให้เพื่อนๆได้ดูบรรยากาศ วิวข้างหน้า ดูก้อนเมฆดู ถนนหนทางดูรถลากำลังวิ่งสวนทางกันไปมานะคะ ก็อันนี้เป็นทางถนนหลักที่เราจะมุ่งหน้าไป ฝั่งชายแดนเขาพระวิหารเลยนะคะ อันนี้เป็นถนน หลักถนนเส้นใหญ่ อยากให้เพื่อนๆได้ดูบรรยากาศ ดูก้อนเมฆข้างบนก็วิวสวยมากเลยนะคะ อันนี้ปตท.ดูวิว ชมวิวไปด้วยนะคะ เพื่อนๆก็จะได้มีงานส่ง อันนี้ก็เปิดทำการเลยนะคะเพื่อนๆ ก็เซเว่นก็ขึ้นมุงหลังคาแล้วนะคะ ก็จะมีเซเว่นเล็กๆเป็นห้าง ของใช้ชั่วคราวนะคะ ดูวิว ข้างหน้า มันจะมีเสียงรถกวนจาก นะคะเพื่อนๆ ยังไม่มีคลิปยาว คลิป stream ส่งก็จะ ทำการอัด คลิปไปด้วยนะคะ เพื่อนๆเพื่อ ไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราจะได้มีงานส่ง creator เราก็ต้องมีงานส่งนะคะ เพื่อนๆคลิปยาว ได้ประมาณ2 นาทีกว่าแล้ว ดูวิวข้างหน้า อัดคลิปวิวข้างทางให้เพื่อนๆได้ดู อันนี้ออกมา เส้นถนน ข้างๆ อันนี้คือเขาทำใหม่ แต่ก่อนยังไม่มีนะคะเพื่อนๆก็จะมีแค่ ทางวิ่ง